งานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้เราเปิดตัว K-SHORTS นะคะซึ่งเราประกาศว่าต่อไปนี้เรากำลังจะทำไมโครดราม่าส่งความสุขให้ทุกคน
ฮะ อืม
ตรงไปถึงมือถือของทุกคนเลยค่ะ
อืมหลายๆคนอาจจะสงสัยไมโครดราม่า
คืออะไร
มันเป็นอะไรยังไงฮะ
ไมโครดราม่าเนี่ยนะคะมันเป็นละครสั้นนะคะ
ฮะ
ที่จะกระชับและสนุก แล้วก็เหมือนกับว่าเราจะเหมือนตราตรึงใจเราอินกับละครภายในเวลาไม่กี่นาที
อืมอืมมันแตกต่างจากละครปกติยังไง
ค่ะ แตกต่างจากละครปกติมากเพราะปกติเวลาเราจะดูละครนี้เราก็จะดูกันเป็นจำนวนแบบหลายตอนหลายชั่วโมงใช่ไหมคะอันนี้คุณจะสนุกภายในเวลาไม่เกิน
อา ฮะ
3-5 นาที
อืมแสดงว่าเต็มอิ่ม
เต็มอิ่มค่ะ
มันเหมือนเป็นการปรับให้เข้ากับยุคทันสมัยใช่ไหมคะ
<chuckles> อืม
แน่นอนค่ะในการผลิตนะคะเรื่องของการผลิตไมโครดราม่าเนี่ยเราต้องปรับใหม่หมดเลยเพราะว่ามันเป็นรูปแบบใหม่เราจะทำยังไงให้ละครมันสนุกภายในเวลาอันสั้นบทมีส่วนสำคัญที่จะกระชับจะไม่มีการเยินเยอะเล่าเรื่องอะไรอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนดูจะอินไปกับทุกวินาทีเราจะไม่เสียเวลาเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วความยากของการ ทำบทแล้วก็การถ่ายทำเนี่ยมันน่าจะยากกว่าละครปกติ
สารภาพว่ายากมากค่ะ <laughs> ตอนแรกก็นึกว่ามันจะง่ายนะคะแต่ว่า
<laughs> เออมาดูมันสั้นๆอย่างงี้เนาะใช่ไหมครับ <chuckles>
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะพอเอาบทมาอ่านอุ๊ยเนี่ยแหละใช่แล้วมันน่าดูเลย
<laughs> ครับ
แต่พอถ่ายออกมาแล้วเอ๊ยไม่ได้เว้ยมันต้องปรับอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะ
อืม
ว่ามันจะต้องลักษณะไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ด้วยความมันแปลกใหม่มันมีความท้าทายยังไงบ้าง
มันใหม่มันใหม่
มันท้าทายยังไงบ้าง
บ้างครับ
ก็ท้าทายว่าจะทำยังไงให้สนุกภายในเวลาสั้นน่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมอะใน part ของทางอมรินทร์ทีวีครับคุณสิริครับเป็นไงบ้างใน part ของอมรินทร์ทีวี
ก็วันนี้ผมถือว่าก็เป็นโอกาสของพวกเราทั้ง3 partner นะครับที่เราอยากจะผลักดัน ละครแนวใหม่นะครับซึ่งสามารถอย่างที่คุณจิรดาพูดไปนะครับส่งความสุขถึงคนดูนะครับผ่าน
อืม
ได้ทุกช่วงเวลาผ่านมือถือนะครับเพราะวันนี้เราใช้ชีวิตพฤติกรรมคนเราเปลี่ยนไปเยอะนะครับ
ครับ
เราอยู่บนพฤติกรรมที่เราต้องเร่งรีบนะครับเราไม่สามารถกลับไปดูทีวีเหมือนเมื่อก่อนนะครับ กลับไปแล้วมีเวลาพักผ่อนอยู่ที่บ้านวันนี้เราใช้ชีวิตที่ค่อนข้างจะต้องมีความรวดเร็วเราใช้ชีวิตกับบนมือถือเราก็จะเสิร์ฟ ตัวละครเนี่ยความบันเทิงต่างๆเนี่ยผ่านมือถือนะครับให้กับผู้ชมนะครับได้ติดตามละครนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น
อืม
ประสบการณ์ใหม่ๆของพวกเราเหมือนกันนะครับที่จะอย่างที่คุณจิรดาพูดไปนะครับเราจะทำให้ ละครของเราเนี่ยทำให้คนดูเนี่ยสามารถ ติดตามได้ในเวลาอันสั้นๆเนี่ยแล้วได้อรรถรสที่
อืม
ตื่นตาตื่นใจนะครับ
แสดงว่าตอบโจทย์กับแฟนละครของทางอมรินทร์แน่นอน
ก็คิดว่าคงน่าจะตอบโจทย์แฟนละครของคนไทยรวมทั้งคนในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราส่งออกละครส่งออกซีรีส์ไปให้กับ
อ่าฮะ
คนในภูมิภาคนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับละครเราไม่ว่าเป็นละครเอง
เออ
Boy Love นะครับGirl Love นะครับยูริต่างๆเนี่ยวันนี้ ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมละครบ้านเราเนี่ยไปไกลพอสมควรเราก็อยากให้
อืม
ไมโครดราม่าเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่ผลักดัน อุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยให้สู่สายตา
อันนี้เป็นครั้งแรกของอมรินทร์ด้วยเราคาดหวังยังไงบ้างครับพี่สิริกับ
คนโลกคน
เรตติ้งหรือว่าแบบกระแสอะไร
ก็เราก็คงคาดหวังกันเยอะนะครับเพราะว่า จริงเราวันนี้เราเปิดตัวเป็นครั้งเป็น หน่วยงานแรกๆองค์กรแรกๆของประเทศด้วยนะครับทั้ง3ปาร์ตี้เราร่วมมือกันนะครับก็เราไงก็คงคาดหวังนะครับเพราะว่า
อ่า อืม
ถ้าเราไม่ทำวันนี้เราคงจะช้าเกินไป
อืมจะมีโอกาส
นะครับ
go inter ไหมฮะ
แน่นอนฮะเราก็หวังว่าเราต้อง go inter ให้ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่คุณตุ๊กตาพูดไปนะครับปีนี้เราหวังว่าเราจะทำถึง100เรื่องแต่เราวาง
โอ้
line up ตอนนี้ไว้20นะครับก็ อย่างที่คุณภวัฒน์พูดไปนะครับเดี๋ยวเราดู20เรื่องแล้วดูว่า เราตอบโจทย์ผู้บริโภคได้มากน้อยแค่ไหนต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวคงมาวาง line up ส่วนที่เหลือกัน
อ่าอ่ะเอาฝั่งด้าน MI Group พี่ภวัตฮะ
ครับ
ทำไมถึงอยากบุกตลาด
จริงๆอยากมาหลายปีแล้วครับแต่ว่าเราไม่มีความถนัดในมุมที่สองท่านถนัด
ไม เออ อ่า
เราถนัดในมุมแค่ผู้บริโภคแล้วก็ คนถือเงินคือ advertiser
อ่าฮะ
แล้วก็เห็นความสำเร็จของเทรนด์นี้ในหลายประเทศมาแล้ว เช่นแผ่นดินใหญ่
อืมอืม
และ คนไทยก็ adopt ดิจิทัลเร็วขึ้น 60 กว่าล้านคนอยู่บนมือถืออยู่แล้ว
อืม
พฤติกรรมทุกอย่าง ต้องเกิดแน่นอน เราเชื่อว่าต้องเกิดและยิ่งวันนี้เรามาอย่างจริงจังมาก เราเลยถือว่าเป็นความตื่นเต้นมีความมั่นใจ แล้วก็ได้องค์ประกอบพี่ๆจากองค์กรต่างๆ คิดว่า เลยมั่นใจ
อืม
ท้าทายยังไงบ้างคะกับโปรเจกต์นี้
ครับ ไม่ท้าทายครับ มั่นใจ
มั่นใจเลย
<laughs> ท้าทายในมุมผมว่าปล่อยความท้าทายเป็นเรื่องของผู้ผลิตแล้วกันนะครับ
<laughs> เออฮะ
คิดว่ามั่นใจครับ แล้วก็สอดรับทุกอย่างเลยครับ ในมุมสอดรับแบบอย่างเมื่อกี้น้องถามก็คือผู้บริโภควันนี้มองหาคอนเทนต์แบบนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนทำงานผู้ใหญ่หรือคนสูงวัย
อืม อืม
ตอบได้หมด แต่ว่าเราอาจจะต้องทำงานต่อเนื่องเรื่อง Data เพื่อให้คอนเทนต์ถูกตอบโจทย์ในการผลิต เอื้อกับทุกตลาดได้อย่างสมเหมาะสม แล้วก็เป็นเครื่องมือหลักเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้นักการตลาดหรือผู้ประกอบการเนี่ยขายของให้ได้ เพราะวันนี้เราพึ่งพาสื่อดั้งเดิมอย่างเดียวไม่ได้
ณวันนี้ตลาดแพลตฟอร์มของละครมันไปไกลแค่ไหนแล้วครับ
นะครับ ต้องเรียนว่าถ้าเป็น short form บ้านเราถือว่าเป็นเนี่ยตื่นเต้นเพราะว่าเป็นครั้งแรกอย่างจริงจังเรียกว่าเป็นครั้งแรกครับ
ฮะ อื
ส่วนใหญ่คนไทยจะเสพของต่างชาติซะเยอะซึ่งแอบเสียดายแต่ว่ามาวันนี้ยังเร็วหน่อยยังถือว่ายังทันอยู่
เออ ฮะเห็นได้ข่าวว่าลงให้ได้ชมกันบางส่วนแล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะลงแล้วนะคะOn
ครับ
air เข้าไปแล้วนะคะตอนนี้สแกนQR
QR
อา
code แล้วก็เข้าไปตามได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
ครับ
หาเอาพูดถึงนักแสดงคัดกันมาแบบ
อา
โอ้โฮ
ทำเป็นร้อยเรื่องก็น่าจะต้องเป็นร้อยๆคนเลยนะคะโอ้โหนี่น้องๆก็มาช่วยเล่นกันนะคะเยอะแยะเลยค่ะเอามาไม่หมดนะคะวันนี้
เดือดมาก <chuckles> อืม ครับ อืมเห็นว่าเรื่องราวแต่ละเรื่องก็คือมันมีความแตกต่างกันแน่นอน
อ๋อครบรสเลยนะคะร้อยเรื่องนี่มีครบรสมีรักตลกบู๊ดราม่าผีอะไรมีครบเลยค่ะ
ทุกรส ครับ อืม
ครับ
พูดก็ตื่นเต้นแล้วอยากจะให้ฝากดีกว่าครับพี่ตาครับ
ได้ค่ะฝากนะคะปักหมุดรอเลยนะคะต่อไปนี้เราจะมีความสุขส่งให้คุณถึงมือถือของคุณทุกอาทิตย์นะคะเราจะมีละครใหม่ตั้ง100เรื่องอ่ะรับรองว่าจะต้องมีสักเรื่องที่ถูกใจคุณแน่ค่ะ
พี่สิริครับ
พี่สิริค่ะ
ฝั่ง
ฝาก
ก็ฝากนะครับติดตามนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่ ของบ้านเรานะครับที่เราจะส่งความสุขถึงมือถือถึง ผู้ชมทุกคนนะครับผ่านมือถือนะครับได้ทุกช่วงเวลานะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
คุณภวัฒน์ฮะ
ก็ตัวนี้เป็นหนึ่งใน Growth Driver ของ Soft Power ที่เรากำลังพูดถึงแน่นอนนะครับยังไงฝากให้ทุกคน ถ้าชอบก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์เยอะๆนะครับครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับขอบคุณนะครับ
Welcome to Star Society.